เอาละครับสวัสดีทุกคนก็สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในเกม
自然は大切にしろよ。
Dragon Ball Squad ได้แล้วครับผมซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่าหมายเลข17นะครับผม บอกเลยว่าวันนี้เราจะเล่นหมายเลข17ในเล่นสาย carry นะแต่จะใช้การ์ดอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเรามาดู skill ก่อนนะครับผมเรามาดู skill นะครับผม skill passive ของเราก็คือแบตเตอรี่นั่นเองนะเมื่อเราใช้ skill ใด skill หนึ่งก็ตามนะเราสามารถใช้ซ้ำได้อีกหนึ่งครั้งนะทุกคนอันนี้คือจำแค่ว่าใช้ซ้ำนะครับผมส่วน skill ต่อมาคือ skill โจมตีปกติเป็นโจมตีระยะไกลนะฮะไม่มีอะไรมากฮะส่วน skill ที่1เนี่ยจะมีข้อดีมากๆคือเมื่อโจมตีโดนศัตรูติด สถานะวิ่งไวบวกกับจะทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะตายง่ายขึ้นนะฮะยิ่งโดนโจมตีมากขนาดก็ยิ่งตายง่ายขึ้นนะเท่านั้นนะนี่คือดีมากเมื่อเราใช้โดนศัตรูเนี่ยศัตรูจะติดสถานะ slow หรือวิ่งหนืดนั่นเองส่วน skill ที่3ก็คือกาง barrier ขนาดเล็กขนาดใหญ่ตามเลเวลนะจะเพิ่ม movement speed ให้กับทีมกับเรานะครับผมส่วน ulti ของเราคือส่วน skill ulti ของเราฮะคือการระเบิดขนาดใหญ่ฮะหรือกางโดมขนาดใหญ่นะซึ่งถ้าเกิดใครโดนท่าไม้ตายนี้ไปก็จะติดสถานะห้าม heal ฮะไม่ว่าจะ heal ฮีโร่ไม่ว่าจะเป็น heal ในป้อมก็ตามถ้าเกิดโดนไปอ่ะก็จะไม่สามารถ heal ได้นะครับผมนี่คือดีมากๆเลยนะสำหรับหมายเลข17ที่เอาไว้แก้ทางพวกสาย heal นะครับผม มีประมาณนี้เรามาดูการ์ดดีกว่านะครับผมการ์ดเนี่ยผมจะใช้ดังนี้นะหนึ่งเลย
自然。
snowball เพราะว่าอะไรที่ใช้ snowball เพราะว่าเราเป็นตัวโจมตีระยะไกลเว้ยซึ่งเอามา combo นะส่วนการ์ดที่2เนี่ยเดี๋ยวเราใช้พี่แพทูดานะ ซึ่งเลื่อนเหลือ น้อยกว่า 50% เนี่ยเราก็จะโจมตีแรงขึ้นนะฮะส่วนการที่3นะเราจะใช้วิกวอเออร์ซึ่งจะทำให้เราโจมตีศัตรูได้แรงขึ้นเช่นเดียวกันนะเอามา combo skill ที่2นั่นเองนะการที่2นั่นเองในประมาณนี้ที่เราจะการจัดการนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ rank B2 นะทุกคนแล้วก็ rank แต่ละตัวละครก็อยู่ที่นี้ฮะ จาก A4 ไปกลายเป็น A3 นะตัว carry ส่วนแท้งเนี่ยจาก C เมื่อครั้งที่แล้วกลายเป็น B4 นะฮะส่วน support จาก C1 เนี่ยกลายเป็น B2 เรียบร้อยแล้วครับผม <laughs> เร็วนะเร็วแต่ว่าที่ไม่เร็วเพราะว่าหาห้องนานมากฮะอย่างเช่น carry อ่ะ ครึ่งชั่วโมงยังหาห้องไม่เจอเลยฮะ <laughs> โคตรเซ็งเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวในอนาคตข้างหน้าก็จะเดี๋ยวก็เปลี่ยนเองนะครับผมเพื่อเสียเวลาฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผมเพื่อไม่เสียเวลาไปรับชมกันเลยดีกว่านะครับ
か。
ทุกคนกว่าได้เล่น 20 นาที ตาย มา
やるからには勝つさ。
แรงเยอะไม่ดีเลยไป
くれぐれも油断しないでくれよ。
ไปเรื่อยๆเปิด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  แม่แรง B2 นะB2 เป็นอย่างนี้แหละหาห้องนานไปเลยเพื่อนโกคู ส่งโกคูเราเคยเป็นศัตรูกันนายแต่วันนี้เราเป็นพันธมิตรกันแล้ว หายหมดนี่เวลก่อนเราไม่เวล3ก่อนเราได้ไงวะไม่ตายเถอะ เราต้อง up barrier ฮะ นี่ up barrier มาแล้วทีนี้เพื่อนก็บวกแล้ว สั่งให้เพื่อนบวกอ่ะ เฮ้ยทำไมมวลสารตัวเลย ถอยถอยเพื่อน เอ้ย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 ไหวเฉยไหวเฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไหวเฉยเอ้ยเอ้ยเอ้ย ไอเชี่ยเตะไม่โดน เฮ้ยมันหลบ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  โอเคได้อยู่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 เชียร์แล้ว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 ไม่ไหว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 มันเยอะมันเยอะ เอาการ์ดก่อนเอาการ์ดก่อน สามตัวเลยเหรอโอ้ย นี่ถือว่าเราเก่งมากนะที่ไม่ตายนะ ปึ๊บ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 เตะก่อน สวยงามเพื่อน จะไปไหนจะไปไหน วางนี่ก่อน วางนี่ก่อนปึ๊บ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 ทำให้ศัตรูติดไอ้นี่ติดสถานะตายง่ายเอ้ยมันหลบมันหลบโอ้มันหลบหมดเลยโอ้โหจอมันบูมันหลบ ชิบหายผมจะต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 ายไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จอมันบูยา หนีก่อนหนีก่อน จะตาย เอาไปเสริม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  ปุ๊บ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  ขาป้อมมันดิสัตว์ ลุมหมอลุมหมอมาช่วยเพื่อนไม่ทันเมื่อกี้เสียดาย กูอันตี้ อันตี้ เยอะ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 มาดิมาดิมาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออตีมันโอ้โหไม่ไปตีคีบไปชี้ ตีคลิปเฉยเลยโอ้โหมันจะตายทีเดียวเอง เกม โอ้ อุตส่าห์โจกันเมื่อกี้แม่งปลาก้อนเนื้อมาอัดหน้าเรา ไปเพื่อน เซไม่โซ มาแล้วเพื่อน โหโดนแย่ง กี่ตัวละ เอาจอมันบูก่อนเพื่อนจอมันบูมันฮิว เพื่อนอย่ากลัวดิ นี่อัดหน้าไปหนึ่งที เพื่อนเรามันห่วงฟาร์มไหม ชิบหายโดนแย่ง โอ้โดนแย่งรัวๆเลย โอ้โดนแย่งรัวๆเลยเฮียสวยแล้วสวยแล้วเพื่อนแม่ง ไม่ช่วยเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันหนีแกจะหนีทำไมล่ะโอ้โหเลือดก็เยอะ ปึ๊บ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 มันจะตายแล้วนิดเดียวเองเจ้ามันบูมันฮิวไง แล้วมันฮิวเยอะด้วย เวลก่อนเวลก่อน แล้วมันหนีว่ายเจ้ามันบูอะ ซัมเมโซซัมเมโซนี่ กู ulti ห้ามฮิว แม่งแต่มันฮิวได้ดิ เล่นก่อนเพื่อนเล่นก่อนเล่นก่อนมึงเอาตัวเดียวกันสิ เอาตัวเดียวกันสิมันจะตายแล้วเกือบแปลงร่างมันเกือบแปลงร่างแล้ว มาเลยสัตว์มาดิ มาดิมาดิ โอ้ โงกุลเราแม่งขี้ข่าเหลือเกินกลัวดิผมไม่กล้ายืนแรกเลย อย่างน้อยป้อมล่างเราก็ได้ฮะได้รับหมากมาด้วยทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะทุกคนถือว่าทำดีมากฮะ ทำดีทำดีเฮ้ย up skill ผิดมันยัง50วิอยู่เลยอ่ะ มันไงเวลอ่ะ ไปเติมเลือดแป๊บ สวยเพื่อน โอ้ชนะแล้วตาเนี้ยครับทุกคนเร็วมาก ให้จะมาทำไมไม่ให้มาไม่ให้มา กลางไวไปหน่อย รอมันมาในวงเพื่อนมันทำให้ศัตรูตายง่าย ไปไหนจ้าไปไหนจ้า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโงกุลช่วยด้วย มันฮิวไม่ได้มันฮิวไม่ได้อย่าเป็นจอมันบู เยอะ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  มันหลบก่อน มันเสกมันไก่ มันเสกมันเสก เฮ้ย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 มีคนเสริมมีคนเสริมนี่เตะอัดเลยห้ามฮิวในป้อม ไม่ฮิวแปลงร่างเพื่อนแปลงร่าง ฮึบผ่านไหมเนี่ยโอเคนิดนึงก็โอเค ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ผมวางกิจลงหัวตัวเอง ไม่ได้ฮะ เวล เฮ้ยเพื่อนตาย เพื่อนตายแป๊บนึงนะ แป๊บนึง มาดิอุบู มึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอมึงคิดว่ากูกลัวมึงเหรอมึงคิดผิดแล้วกูแรงมากนี่กูแรงมาก <laughs> นี่ กูแรงมากเพื่อนเยอะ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 ไปไหนกูไม่ให้ไปไปไหนกูแรงมากกูแรงมาก ถึงจะโดนร้ายก็ตามจบเกมมันเนี่ยอุ้ย
仲間のマックス激震バース、こいつはドキドキの展開だ。
กลับบ้านก่อนแล้วกันฮิวฮิว สั่งเพื่อนไปตีนี่หมายเลข16กัน เกมมันจบไวฮะ แต่ตอนนี้ผ่านไป7 นาทีแล้ว เรียบร้อยฮะจบแล้วป้อมแตก เอซึมคลาส นี่เปิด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 เฮ้ยจอมันบูมา แล้วไงกูบวก จบไวเกิน รอตั้ง20 นาทีกูได้เล่นแป๊บเดียว ในเลยแป๊บเดียวยังอ่ะ นี่ MVP
ただのんびりと過ごしていたわけじゃないからな。
MVP อยู่แล้ว เราบวกรัวๆเลยอ่ะ ฆ่าไปตั้ง7ตัว โอเค ต่อเลยทุกคน ทำดีทำดี ให้ตัวแทงแล้วกันอันนี้เดือดทุกคน มา มีตัวโกง3ตัวเลยอ่ะ มีทั้งมีเกลมีเบบี้อ่ะทีมมันอ่ะ
終わらせよう。
โกงมากโกงมาก เราต้องแบบว่าตั้งใจเล่นละ เราจะไม่ประมาท ไปฮะด้วยความเร็ว
まあ
เงี้ยว
楽しんでいこう。
頼りにしてん
เปิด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 ฮึบ ขอด้วยเพื่อนขอด้วย
行くぞ。
มันเหมือนโงกุลคนเดิมเลยป่ะหรือกูคิดไปเอง ชุดเหมือนกันหรือเปล่า
また会ったな。
กูลินมา เกลอะต้องเอาเกลอะ 1%
かっこいいのね。一緒に遊ぼう。
ถอยถอย ถอยก่อนถอยก่อน หิวเลือดก่อนเพื่อนหิวเลือดก่อน
あなたのお力をお
หิวเลือดก่อนเพื่อนเดี๋ยวมึงตายปะโถ
ピコピコするのね。
หลอยป้อมครับนี่หลอยป้อม ชาร์จหน้าเลยไหมนี่หลอยป้อมเอาเวลเอาเวล ขออนุญาตหลอยนะครับน้อง
標的が現れた。
เสร็จกู เสร็จกูเกลมึงเสร็จกูเรียบร้อย พี่แพ้ทูไดโอเค
案外痩せな
ระเบิดระเบิดเย้ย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 มาดิ
方
มันคือการชิงได้เปรียบกูบอกกูต้องเอาจริงไม่งั้นแม่งแพ้เกลแน่นอนเกลมันโกงไง ต้องสละโงกุลไว้ผมรู้ว่ามันต้องแปลงร่างใส่โงกุลแน่นอนคือผมอ่านเกมไว้ล่วงหน้าเลย
オラに任して。
อ่านไว้ล่วงหน้าละ แรงเยอะต้องเล่นระวังนะทุกคน มีเก่งๆเยอะ ฮีโร่มันโกงทั้ง3ตัวเราต้องเล่นระวัง เปิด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 
上に行くのね。
倒れるわけには。
เฮ้นี่โนโนนี่ เราไปเอาน้ำป่าจะแกเล่นง่าย
シャンパ様ったら。
軽い怪我じゃ
เฮ้ย4ตัวเลยเหรอข้างล่างอ่ะมึงเกินไปเปล่า
の墓場。
มึงเกินไปเปล่า เกินไปเปล่าโอ้โหแม่ง4ตัวจริงอ่ะ
これで
ไม่หนำชี้อะไรข้างล่าง4ตัวนะ
行くぞ。
เก็บโดนตีทั้งได้อยู่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งสวย หนีก่อนเพื่อนหนีก่อน สวยสวย fall back ได้การนับป้ามาแล้วได้บามาแล้ว พลังโจมตีเพิ่มขึ้นนะ เพื่อเราเล่นง่ายหน่อยนิดนึง เล่นง่ายเล่นง่าย เยอะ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  แม่งหนีมันหนี มันเยอะมากเลยวะทีมเราหายแล้วแบบวะ กลับบ้านเหรอ มันกลับไปกันป้อมทำไมมัน อยู่นี่หมดเลย ไม่เอาน้ำเปล่าเอาน้ำไอ้นี่ไปมันเล่นชั่วโมงเลย
俺が戦う時が来たよ。
のんびり行きたいところだが、そうも言ってられないな。
この力を使う時が来た。
มาเล่นชั่วโมงเพื่อน
待てよ。
มาเล่นชั่วโมงด่วนๆแล้วเกลียวอยู่ เกลียวแล้วเกลียวอยู่ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
お前の相手は俺だ。
ไอ้สัตว์รับไม่ทันเบาเกิน โอ้ย แม่งมาสี่ตัวทีมเราไม่มาเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงตายแล้วเบบี้สวย เสียดายลูกเตะเรายังเบาอยู่ เสียดายมาก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันได้แค่ movement speed ไวขึ้นเฉย คือมันเหมือนมากดด้วยกันสี่คนเลยมันมาโถมหมดเลย
ことはありそうだ。
เอา skill หนึ่งไปก่อนนะ เพราะว่า ulti เรามันยัง cooldown อยู่ นี่กูเตะอาดกูเตะอาด กูเตะอาดไม่ต้องฮิวไม่ต้องฮิวเรียบร้อย เอ้ยกูจะตายกูจะตายบาเรียก่อน
少し休めば問題
กลับบ้านก่อนกลับบ้านก่อน ตาย
死にたいのか。
โอ้ยเชี่ยกูเรียนดักหน้า
ダメージを受けすぎたな。
หนีก่อนกูเรียนดักหน้ามันตามเราไม่ทันอยู่แล้วเพราะเราเป็น support เหมือนกัน
上に行くのね。
早く終わらせて仕事に戻らないとな。
ปึ๊ด ปึ๊ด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 
めんどくさいな。
リラックスしすぎです。
どいてどいて。
โอ้ยกดผิดไอ้เหี้ย สวยเพื่อน มันจะตายแล้ว กูเตะอาดนี่เหมือนไอ้ทั้งกลับโลกอนาคตมึงไปซะ มึงสู้กูไม่ได้หรอก ระเบิดพลังกู โดนกู การกูสามการแล้ว ใครเบบี้มึงสิงเพื่อนกูเหรอมึงสิงเพื่อนกูเหรอเยอะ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 เชียร์แล้วตาย ผมลืม กูเดินสิงเลย
みんなの幸せお届け。
ผมลืมว่า ถ้าเกิดมันสิงเพื่อนอยู่อะมันตายไปอะ ตัวจริงมันก็เลือดเต็มอยู่ดีเอ้ยมันสิงเรา มันจะมันวิ่งอย่างไวเลยเดี๋ยวบู <laughs> เวลาเราได้ buff อะ
油断しないように。
ได้ buff อันนี้มาฮะ ทำให้เลือดเยอะขึ้นนะ
しまった、破壊神が。
ไม่เป็นไรทำดีแล้วเพื่อน
バカな。
กูมาแล้วเพื่อนกูมาแล้วเมื่อกี้เว้ยมันสิงมันสิงมันสิง นี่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 ไปไหนไปไหนนี่ลดพลังลดอันนี้ก่อนลดก่อน
も成長するんだ。せっかくだ。
ลดก่อน ไปไหน
使ってみるか。
หลบก่อน นี่ก็ไม่พ้นหรอกกูบินไว ไปไหนวะนู่นอยู่นู่น นี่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 เตะอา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 สวยงามเพื่อน สวยงามสวยงาม นี่ไงนี่ไงไปไหน เตะอาร์นี่
もういいか。
หลบเหรอหลบแบบดิจิตอลเหรอทีเดียวเพื่อน
あまり無茶もするなよ。
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยสวยงาม
からも学べ。
ไม่ทันโอเค กลับก่อนกลับก่อน fall back fall back เดี๋ยวกูจัดการเองเพื่อนเดี๋ยวกูจัดการเอง
とっておきの切り札だ。
อ่ะเหี้ยกำแพงหาย เฮ้ย ตีกูตี กูตี กูยอมตาย กูยอมตายทุกคน <laughs>
ドラゴンシェルを壊して
ยอมตาย
ドラゴンボールを手に入れろ。
เล่นแรงต้องเล่นอย่างเงี้ยทุกคน แรงเงี้ยมันต้องเล่นอย่างงี้นะต้องยอมเสียสละเพื่อได้ป้อม
パトロール隊員。
ชนะแล้ว ยังไงก็ชนะเพราะที่มันต้องมากันป้อมไว้มันไม่กล้าดันแล้ว แล้วเราก็โถมมาโถมปุ๊บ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 อันตีอันแล้วเก็บ Dragon Ball ชนะ ง่ายเลย
私たちの勝利だ。
ま、余裕だったね。
ทำดีฮะ ทีมเราเล่นดีเล่นดี ถือว่าวันนี้โชคดีมากฮะ
ただのんびりと過ごしていたわけじゃないからな。
MVP 2 ครั้งแรก มา ยอดเยี่ยมฆ่าไป8ตัวไม่น่าเกลียดผมว่าไม่น่าเกลียดสำหรับที่เราเล่นนะถ้าเกิดแรงน้อยอ่ะบวกรัวๆบวกรัวๆแน่นอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ ก่อนที่มาอัดอ่ะผมได้ลองวอลมาผมได้ประมาณ20คิวอะ <laughs> นัวจัดเลยโคตรแรงหมายเลข10เดี๋ยวหมายเลข17เนี่ยแรงมากเลยนะ เราเจอกันแรง4ด้วยนะA4 เอาฝั่งตรงข้ามแรง C E B C เต็มเลยเว้ย ทำไมวะ ไม่เข้าใจ เพราะว่าถ้าเกิดกดด้วยกันมันหาห้องไวใช่ไหม โอเคโอเคโอเคทุกคนก็จบแล้วสำหรับคลิปนี้เป็นไงบ้างฮะเราก็เกือบขึ้นแรง B1 นะฮะหาห้องนานมากๆนะครับผมไม่นานเข้าแครี่ก็จริงแต่ว่าก็นานมากๆเช่นเดียวกัน ใครชอบนะฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจขอตัวอะไรก็ขอมาได้เลยนะเดี๋ยวผมจัดการให้สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามาดู บ๊ายบาย see you again อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับเจอกันครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับ